ดูสามสาวครับผม ฝุ่นกลบเลยนะครับ สาวอวบอยู่ด้วยกันก็แบบนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ก็กิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงช้างครับ กินน้ำอาบน้ำครับ ก็ภูผาดอกเมยนะครับผม
สวัสดีครับ ไปเร็ว ทักทายกันเร็ว
ครับ
เร็ว ไทยดิ
สวัสดีครับ ภูผารูปหล่อครับผม ดูสามสาวครับผม ฝุ่นกลบเลยนะครับ สาวอวบอยู่ด้วยกันก็แบบนี้ครับผม มีเฮครับ เสียงลั่นป่าเลยครับผม ยังขาดอีกเจ๊คำหมื่นนะครับ วันนี้เพื่อนๆ ก็กลับบ้านหลายเชือกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะได้กลับบ้านนะครับผม เพราะว่าเราได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรหมดแล้วนะครับ ก็แม่โบวี่ครับ น้องส้ม โอ้ ฝุ่นตลบเลยนะครับผม ดูพี่ดาวคล้ายๆ ว่าจะหันมองคำหมื่นครับ นี่จริงด้วยครับ เพื่อนยังไม่มาครับ นี่ครับผม คำหมื่นเพิ่งเดินออกมาครับ วันนี้เพื่อนๆ ก็กลับบ้านไปแล้วสามเชือกครับ มีพ่อใหญ่ทองคำ สีดอ ขุนเงิน แล้วชัยมงคลนะครับ อีกไม่กี่วันสาวๆ อวบก็คงจะได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่าเกี่ยวข้าวหมดแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างเราก็ซื้ออ้อยไว้ป่าหนึ่งนะครับ เราก็จะให้เขากินตอซัง ตอฟาง ตอนกลางวันนะครับ กลางคืนเราก็จะเปลี่ยนอาหารนั้นเป็นอ้อยนะครับ แล้วเราก็จะไม่ได้มาที่สนามบินนะครับผม ก็คงจะผูกไปมัดอยู่ที่บ้านครับ ดูครับ เจ๊คำหมื่นมาหลังเพื่อนเลยครับ ตอนนี้ก็มาเจอ ม้านะครับผม ม้าเป็นสัตว์ที่ช้าง หลายๆเชือกที่กลัวนะครับ อย่างเช่นก็พังพี่ดาวสีดอคุณเงินหรือว่า คำหมื่นนะครับ เจอม้าก็จะกลัวนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับวิ่งนะครับ แต่กลัวเฉยๆครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าทำไม ช้างถึงกลัวม้านะครับผม ดูอาการครับเจเริ่มจะเห็นม้าแล้วครับผม หันมองครับ หันมองเล็กน้อยครับผม ก็กลัวธรรมดานะครับ แต่ไม่ถึงกับวิ่งนะครับ ดูครับผม ดูตื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราไปตามไปดู ที่สระน้ำเลยนะครับผม นี่เราก็มาถึงสระน้ำแล้วครับผม น้องช้างหลายๆเชือกก็พากันกินน้ำครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับผม กลับไปก่อนเพื่อนแล้ว3เชือกครับ หลังจากนี้เราก็จะ ตามไปนะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ เจเราก็มากินน้ำ ตรงนี้ครับ กินใกล้เพื่อนไม่ได้ครับ เพราะว่า เพื่อนลงอาบแล้วกลัวจะไม่กินนะครับ ถูกกินเพื่อนแล้วจะไม่กินน้ำนะครับ สงสัยไม่หิวน้ำครับ สงสัยไม่หิวครับ ไม่ยอมกินเลย ดูน้องตัวเล็กบ้างครับวันนี้ น้องตัวเล็กอาบน้ำกับพี่ๆครับ อ้าว น้องดอกเหมยอาบน้ำให้ควานแล้วครับ เสร็จแล้วครับดอกเหมยเสร็จแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ ว้ายเล่นโทรศัพท์แล้วครับผม ดูครับโอ้อิ่มมากครับ พุงกลางแล้วครับผมวันนี้อิ่มมากแล้วครับ ไม่ใช่น้องยังกินน้ำไม่อิ่มครับนานจริงเลยครับ น้องกินน้ำไม่อิ่มครับ พี่ดาวทำไมไม่นอนน้ำครับพี่ดาว โอ้ พี่ดาวไม่ยอมนอนนะครับ ให้ควานเปียกหมดแล้วนะครับผม เอา ครับวันนี้นั่งใกล้ดอกเหมยครับ อ้วนมากครับ ส่วนหมอก็ฝึกน้องเป่าน้ำนะครับผม ฝึกน้องให้เป่าน้ำมนต์นะครับผม เอ้ย เก่งมากครับ เฮ้ยครับผมเก่งจังเลยครับดอกไม้เก่งมากครับ ฝึกง่ายสอนง่ายครับ เรียนรู้ได้ไวมากๆครับดูครับ เฮ้ยเก่งครับ ดูพี่ๆบ้างครับ เล่นน้ำเย็นสบายเลยครับ พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปส่งน้อง ใบบุญนะครับผม เพราะว่าเสร็จภารกิจจากฝึกน้องใบบุญแล้วครับ จบแล้วครับผมใบบุญจบเรียนจบแล้วนะครับ ครับอาบเสร็จ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาตักน้ำโชว์นะครับผม เก่งมากครับผม น้องช้างเราเก่งทุกเชือกนะครับซุ้มเราทำได้ทุกอย่างครับ ก้อนเมฆเปียกหมดแล้วนะครับผม <laughs> พี่ดาวเบาแต่สักวันแล้วนะครับผม เปียกกันหมดแล้วนะครับ แกล้งกันสนุกสนานมากครับ <laughs> อากาศร้อนๆก็อาบน้ำเย็นสบายครับ ก็ขึ้นไปผูกไปมัดแล้วนะครับ แล้วยังเหลือแต่คำหมื่นนะครับยังเหลือคำหมื่นครับอาบน้ำเย็นสบายเลยนะครับผม มีแต่เชือกตัวอ้วนๆนะครับผม อ้วนทุกเชือกเลยครับผม อยากดูช้างอวบช้างใหญ่ให้ดูช่องพังคำหมื่นนะครับผม อยากดูช้างอวบช้างสวย ต้องดูช่องกลุ่มช้างวัฒนธรรมบ้านเรานะครับผม ช่องพังคำหมื่นมีแต่สาวอวบนะครับ มีควานเอ็กกำลังอาบให้คำหมื่นเย็นสบายครับไม่รีบครับ เพราะว่าควานเอ็กอยู่ที่นี่ครับ บ้านอยู่นี่ครับไม่รีบครับ อาบเย็นสบายครับ ไม่รีบเหมือนเพื่อนครับ
โอ้ย เดี๋ยวพูดลง พูดลงมุด
สงสัยจะรีบกับเพื่อนครับสงสัย
มุดลงมุดลง
เห็นเพื่อนไปแล้วอยากไปครับ ขึ้นมาแล้วครับ ผูกไปมัดกินหญ้าที่เดิมนะครับ กิจวัตรประจำวันของกลุ่มช้างบ้านเราครับ ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและส่งมอบกำลังใจให้ทีมงานช้างวัฒนธรรมบ้านพระราชเสมอมานะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอฝากช่องพังคำหมื่นนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ